รัสเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและมันกินอาณาเขตถึง สิบเจ็ดล้านเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือหนึ่งในแปดส่วนของพื้นที่บนโลกที่มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ ไม่น่าแปลกใจครับที่มักจะมีสาวๆสวยๆอาศัยอยู่ในประเทศแห่งนี้ รวมไปถึงเรื่องราวและก็ตำนานสยองน่าขนลุกก็เกิดขึ้นที่นี่มากมายเช่นกันครับ สวัสดีสาวกตำนานสยองทุกคนครับ วันนี้ผมนิกกี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Scary Top List รายการจัดอันดับเรื่องราวสยอง และเรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์ แล้ววันนี้มี สิบ เรื่องราวตำนานสยองขวัญที่เกิดขึ้นที่รัสเซียมาฝากทุกคนครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้นะครับ และถ้าหากว่าทุกๆคนพร้อมแล้วก็เข้าไปพบกับอันดับ สิบ ได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ ครับ ตำนานแห่งบรอนซ์ยา หลายๆ คนคงรู้จักกับล็อกเนส และก็คงคิดว่ามันเป็นสัตว์น้ำดึกดำบรรพ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เพียงตัวเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ ในวันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ครับ เพราะว่าลึกเข้าไปในทะเลสาบบรอสโน สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำมายาวนานหลายศตวรรษ และชาวรัสเซียก็เรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าบรอนซ์ยา มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ผู้พบเห็นนั้นอ้างว่ามันมีหัวเหมือนกับมังกร มีครีบหลังแล้วก็ลำตัวที่เรียวยาว เรื่องราวของมันทำให้คนหันกลับมาสนใจประวัติศาสตร์ของทะเลสาบแห่งนี้มากขึ้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่กองทัพตาตามองโกยกทัพหนีออกจากพื้นที่แห่งนี้ เนื่องจากพบว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์บุกเข้ามากินม้าแล้วก็ทหารครับ อันดับ เก้า ครับ บังเกอร์ลับใต้ดินของโซเวียต หนึ่งในตำนานเมืองที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งของรัสเซียนั่นก็คือเรื่องของบังเกอร์และอุโมงค์ลับใต้ดิน ที่ถูกสร้างขึ้นโดยสลาตินแล้วก็รัฐบาลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนร่ำลือว่ามันมีขนาดใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะครับ มันใหญ่มากพอที่จะมีสนามบินอยู่ใต้ดิน ซึ่งว่ากันว่ามันน่าจะอยู่ใต้พื้นดินของมอสโก หลายคนอ้างไปถึงทฤษฎีสมคบคิดและเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ จากเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนของรัสเซีย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของมอสโกที่มักจะมีบันไดแล้วก็ประตูที่ปิดตาย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามันน่าจะนำไปสู่สถานที่แห่งนั้นครับ อันดับ แปด รุสซอลกาวีคก่อนที่จะเข้าไปรู้จักกับรุสซอลกาวีคเราต้องมาทำความรู้จักกับรุสซอลกาก่อนครับ รุสซอลกาคือสิ่งมีชีวิตลึกลับตามตำนานพื้นบ้านของประเทศที่พูดภาษาสลาฟ ลักษณะโดยรวมนั้นเป็นผู้หญิงและมักจะมีความเกี่ยวข้องกับแม่น้ำ เธอมักจะมุ่งร้ายต่อมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เพศชายครับ ว่ากันว่าพวกเธอมักจะดึงดูดแล้วก็ยั่วยวนให้ผู้ชายตามเธอไปจนกระทั่งถึงแม่น้ำ หลังจากนั้นเธอก็จะลากผู้ชายลงไปในน้ำก่อนที่จะฝังพวกเขาให้ตายอยู่ตรงนั้น ชาวรัสเซียเนี่ยเขาถือว่ารุสซอลกาวีคคือช่วงเวลาสัปดาห์แรกของต้นเดือนมิถุนาที่ชาวพื้นเมืองเชื่อว่ามันอันตรายที่สุดที่จะเข้าไปใกล้กับแหล่งน้ำ มีข้อห้ามไว้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยห้ามว่ายน้ำในเวลากลางคืนครับ รวมทั้งอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าง่ายๆในช่วงเวลากลางคืน เพราะเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นพวกรุสซอลกาออกมาอาละวาดก็ได้ครับ ถัดมาที่ตำนานที่ เจ็ด ผีแห่งชาปาเยฟ เรื่องผีที่กลายเป็นตำนานส่วนมากจะเกิดจากวิญญาณที่ยังคงติดค้างอยู่กับอะไรบางอย่าง รวมถึงตำนานเรื่องผีที่เกิดขึ้นที่เมืองชาปาเยฟ ตำนานได้เล่าถึงความรักที่โรแมนติกของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าเอเลนากับอเล็กซ์ ทั้งคู่รักกันมากแล้วก็กำลังจะแต่งงานกัน แต่ก่อนงานแต่งงานไม่นานครับ อเล็กซ์ต้องเสียชีวิตจากสารเคมี และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ซึ่งจากการเสียชีวิตครั้งนี้ของอเล็กซ์ทำให้เอเลนาไม่สามารถทนต่อความเสียใจได้ เธอจึงตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยการกระโดดตัดหน้ารถไฟในขณะที่เธอกำลังสวมชุดแต่งงานสีขาวที่เธอตัดเย็บด้วยตัวเอง แต่ความตายนั้นก็ไม่ได้ทำให้ดวงวิญญาณของเธอสงบครับ เพราะว่ายังคงมีคนเห็นดวงวิญญาณของเธอนั้น เดินวนเวียนอยู่ในสุสานเพื่อตามหาความรักที่หายไป อันดับ หก ครับ มัมมี่ในอพาร์ตเมนต์ เรื่องนี้ไม่ใช่ตำนานครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว เมื่อมีผู้พบศพของวลาดิเมียร์ เลเดเนฟ ชายผู้โชคร้ายที่เสียชีวิตกลายเป็นซากมัมมี่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เป็นเวลาถึง หก ปีโดยที่ไม่มีใครรู้ ร่างของเขาถูกเจ้าหน้าที่พบในสภาพของหนังสีน้ำตาลหุ้มกระดูก นั่งอยู่บนโต๊ะที่มีขวดวอดก้าแล้วก็แก้วที่ว่างเปล่า เพื่อนบ้านหลายคนไม่มีใครสังเกตครับ และคิดว่าเขาอาจจะกลับไปรักษาตัวจากอาการของโรควัณโรคที่เขาเป็นอยู่ หรือว่าอาจจะกลับไปติดคุก เนื่องจากก่อนหน้านี้นั้นเขาเคยติดคุกมาแล้วเป็นเวลาถึง สี่ ปี และเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยพูดคุยหรือว่าสุงสิงกับใครครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครสังเกตว่าเขาหายไปไหน ไม่มีใครได้กลิ่นซากศพของเขาครับ เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิตนั้นน่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว จึงไม่เกิดกลิ่นเน่าของซากศพให้เพื่อนบ้านสงสัย และเขาก็นั่งเป็นมัมมี่อยู่แบบนี้มาเป็นเวลาถึง หก ปีครับ ไปต่อกันที่อันดับ ห้า ครับคำสาปของอีวานวาซิลี อีวานวาซิลีนั้นเป็นเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ของรัสเซีย ไม่มีใครรู้ครับว่าเรือที่ดูทันสมัยนี้ของรัสเซียนั้นจะกลายเป็นเรือผีสิงที่ต้องคำสาปได้อย่างไร นอกจากมีข้อสันนิษฐานที่บ่งบอกเอาไว้ว่า มันอาจจะบรรทุกสิ่งของต้องห้ามบางอย่างขึ้นมาบนเรือด้วย ตำนานเล่าเอาไว้ว่าท่ามกลางความเวิ้งว้างของมหาสมุทร ลูกเรือเริ่มใจคอไม่ดีแล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เนื่องจากว่าเขารู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ และในไม่ช้าครับเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อคืนหนึ่ง ลูกเรือหลายๆคนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง พวกเขาวิ่งตามกันไปในที่ใดที่หนึ่งเหมือนคนไร้สติ และเหตุการณ์นั้นจบลงด้วยการที่มีลูกเรือคนหนึ่ง ทิ้งตัวลงแม่น้ำ แล้วก็กลายเป็นศพหายไปใต้ท้องทะเล สองสามวันต่อมาเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ แล้วก็เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สามในขณะที่กำลังเอาเรือเข้าฝั่ง หลังจากนั้นไม่นานครับ ลูกเรือทั้งชุดถูกเปลี่ยน และกัปตันก็ได้นำเรือออกมหาสมุทรอีกครั้ง แน่นอนครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นอีก และครั้งนี้ก็รุนแรงกว่าเมื่อกัปตันนั้นก็ปลิดชีพตัวเองด้วยการกระโดดลงน้ำด้วยเช่นกัน เมื่อเรือนี้ถูกขนานนามและถูกกล่าวขานว่าเป็นเรือต้องคำสาป บรรดาลูกเรือจึงพร้อมใจกันนำเรือนี้มาเผาทิ้งไปพร้อมกับคำสาปปริศนานั่นเองครับ อันดับที่ สี่ The Black Bird of Chernobyl หลายๆ คนคงรู้ถึงเรื่องราวเหตุการณ์สยองขวัญแล้วก็โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่เชอร์โนบิล แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่รู้ถึงเหตุการณ์น่าขนลุกที่เกิดขึ้นกับผู้รอดชีวิตบางคนที่เกิดก่อนหน้านั้นครับ ก่อนที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะระเบิด ผู้รอดชีวิตบางคนได้เล่าว่า มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเขาราวกับว่ามันเป็นลางร้ายบอกเหตุ เช่น การฝันร้าย การได้รับโทรศัพท์ข่มขู่ หรือการพบเจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่มีลักษณะเหมือนกับชายร่างใหญ่ที่มีปีก ซึ่งถูกผู้คนขนานนามว่า Black Bird of Chernobyl ตามข้อมูลและคำให้การสามารถสรุปได้ว่ามันคือชายร่างใหญ่ที่มีปีกแล้วก็มีดวงตาสีแดง ผู้รอดชีวิตบางคนถึงกับเล่าว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เลวร้าย ท่ามกลางกลุ่มควันที่ลอยอยู่ข้างบนนั้น เขามองเห็นมันบินอยู่เหนือเตาปฏิกรณ์ขนาดใหญ่ เรื่องราวนี้คล้ายๆกับตำนานของมอสแมนที่เกิดขึ้นที่เวสต์เวอร์จิเนีย ซึ่งมอสแมนปรากฏตัวขึ้นก่อนที่สะพานซิลเวอร์บริดจ์จะถล่มลงมาครับ อันดับ สาม ครับ บ่อน้ำสู่นรก ตามตำนานได้เล่าไว้ว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักวิจัยกลุ่มหนึ่งนำโดยดรแอสซาคอฟ ได้นำทีมสำรวจขุดเจาะลึกลงไปที่ใต้ผิวโลกที่บริเวณพื้นที่หนึ่งของไซบีเรีย เพื่อศึกษาและวิจัยแกนกลางโลก โดยพวกเขาขุดลึกลงไปถึง สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตร แต่เขากลับเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ครับ ในขณะที่ทำการขุดเจาะหลุมลึกขนาดใหญ่นั้น พวกเขาสัมผัสได้ถึงรังสีความร้อนที่แผ่ออกมาใจกลางของโลก ซึ่งในขณะนั้นวัดได้ไม่ต่ำกว่า สองพัน องศาฟาเรนไฮต์ พวกเขาได้ทดลองหย่อนไมโครโฟนซึ่งทำจากวัสดุกันความร้อนพิเศษ ลงไปในหลุมนั้นเพื่อฟังเสียงการเคลื่อนที่ของของเหลวภายในเปลือกโลก แต่ว่าเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถลืมมันได้ไปชั่วชีวิตครับ นั่นคือเสียงของมนุษย์จำนวนมหาศาลที่กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ราวกับเป็นทะเลเลือด และทีมนักวิจัยทั้งกลุ่มก็ตระหนักว่าสิ่งที่เขาขุดลงไปนั้นมันคือบ่อน้ำที่นำลงไปสู่นรกเบื้องล่างครับ อันดับ สอง ในวันนี้คือ The Collector แรงบันดาลใจในการสร้างหนังสยองขวัญในปี สองพันสิบสอง ที่ใช้ชื่อภาษาไทยว่าคืนสยองต้องเชือด เป็นเรื่องราวตำนานที่เคยเกิดขึ้นจริงในรัสเซีย และมักจะถูกพูดถึงมากคือคดีหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ชายคนหนึ่งถูกจับกุมได้ในรัสเซียหลังจากที่มีคนจำนวนหนึ่งร่วงรู้ความลับที่น่าตกใจ คือพฤติกรรมแปลกประหลาดของเขาที่ชอบขุดซากศพขึ้นมาจากหลุมศพเพื่อนำมาตกแต่ง แล้วก็นำมาตกแต่งประดับบริเวณบ้าน ราวกับว่าเป็นการแสดงงานศิลปะ ซึ่งรวมๆแล้วเขาขุดศพขึ้นมาถึง ยี่สิบเก้า ศพครับ และอันดับหนึ่งในวันนี้คือ The Russian Sleep Experiment แม้ว่าเรื่องนี้จะถูกหักล้างไปแล้วว่ามันเป็นเพียงแค่ Creepypasta แต่ว่าตำนานของเรื่องนี้ก็เป็นตำนานที่ถูกพูดถึงแล้วก็สยองขวัญมากที่สุดในรัสเซีย ซึ่งผู้คนรู้จักกันในนาม The Russian Sleep Experiment ตำนานได้เล่าเอาไว้ว่าในราวทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบ นักวิจัยของบริษัทหนึ่งได้ทำการทดลองที่สุดแสนประหลาดด้วยการจับนักโทษจำนวน ห้า คน มาขังในห้องสุญญากาศที่ภายในบรรจุด้วยก๊าซพิเศษที่ออกฤทธิ์ให้พวกเขาตื่นตัวตลอดเวลา เพราะต้องการเห็นผลของการที่มนุษย์อดนอนเป็นเวลายาวนานครับ นักวิจัยได้ให้สัญญากับนักโทษว่าพวกเขาจะได้รับอิสระ ถ้าหากว่าสามารถอดนอนได้เป็นเวลายาวนานถึง สามสิบ วัน และในวันที่ ห้า ครับ พวกนักโทษเริ่มมีอาการหวาดระแวงกันเอง พวกเขาหยุดสนทนาพูดคุย จนวันที่ เก้า สามในห้าคนนั้นกรีดร้องออกมาตลอดเวลา ในขณะที่คนที่เหลือฉีกหนังสือในห้องขังแล้วก็เอามาแปะปิดที่กระจก ซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่ทีมนักวิจัยใช้ส่องดูพฤติกรรมของบรรดานักโทษ หลังจากนั้นเสียงกรีดร้องก็หยุดลง ทุกอย่างเงียบสงัดครับ หลังจากนั้น สาม วันทีมนักวิจัยได้พูดผ่านลำโพงว่า พวกเขากำลังจะเข้าไปในห้องนั้น ให้พวกนักโทษนั้นนอนราบไปกับพื้น แต่ว่ากลับมีเสียงหนึ่งตอบกลับมาว่า พวกเราไม่ต้องการอิสระต่อไปแล้ว หลังจากนั้น สิบห้า วันครับ ทีมนักวิจัยได้ตัดสินใจเปิดห้อง และพวกเขาก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นครับ เมื่อหนึ่งในนักโทษนั้นถูกฆ่าและหั่นศพออกเป็นชิ้นๆ ชิ้นส่วนบางส่วนนั้นถูกยัดลงไปที่ท่อระบายน้ำ อีก สี่ คนนั้นต่างอยู่ในอาการบาดเจ็บ แล้วก็แสดงความหวาดกลัวหากว่าต้องเข้านอนจริงๆ ทีมศัลยแพทย์รีบให้การช่วยเหลือครับ แต่ว่ากลับถูกนักโทษอาละวาดอย่างหนัก เกิดการต่อสู้แล้วก็เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับนักโทษได้แย่งปืนมาแล้วก็ยิงทีมนักวิจัย จนกระทั่งเหลือคนสุดท้ายครับ นักวิจัยคนนั้นได้ถามกับนักโทษว่า พวกแกคือตัวอะไร นักโทษคนนั้นได้ตอบกลับไปว่า ฉันคือแก ฉันคือความบ้าคลั่งที่แฝงอยู่ในตัวแก ฉันคือจิตสำนึกของสัตว์ร้ายที่ฝังอยู่ในหัวใจของพวกแก ฉันคือสิ่งที่พวกแกซุกซ่อนเอาไว้ที่ใต้เตียง แล้วก็สะกดไว้เมื่อพวกแกแสร้งทำเป็นคนดี เมื่อได้รับคำตอบนั้น เขาก็ถูกสังหารด้วยการยิงจากนักโทษที่เหลือครับ และทั้งหมดก็คือ สิบ อันดับตำนานสยองขวัญที่เกิดขึ้นที่รัสเซียครับ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยยังมีตำนานสยองขวัญแล้วก็ตำนานเมืองที่เกิดขึ้นมากมายในรัสเซียครับ และช่วงตอบคอมเมนต์ในวันนี้มีคอมเมนต์ที่น้องๆได้ถามกันไว้ในคลิปที่แล้วของ Scary Top List สิบ อันดับตำนานสยองของเม็กซิโกครับ ครั้งหน้าขอแบบนี้อีกแต่ว่าขอเป็นประเทศญี่ปุ่นได้ไหม จริงๆญี่ปุ่นเคยทำไปแล้วหลายคลิปมากครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในรายการ Scary Top List แต่เอาจริงๆญี่ปุ่นก็มีตำนานเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากครับ ติดตาม Scary Top List ต่อไปละกัน เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมาแน่นอนครับ รอบหน้าขอเกี่ยวกับตำนานของรัสเซียได้ไหมคะ วันนี้จัดไปครับ รัสเซีย สิบ อันดับครับผม ทรงผมแปลกตากว่าที่คิดหรือเปล่า คือบางครั้งมันก็ขี้เกียจทำผมแงก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง ขอเทรเวอร์เฮนเดอร์สันหน่อยครับ สัตว์ประหลาดของเทรเวอร์เฮนเดอร์สันมาแน่นอนครับ แต่ว่าขอเวลาหาข้อมูลก่อนสักพักหนึ่งนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครมีคำแนะนำหรือว่ามีตำนานเรื่องไหนที่นิกยังไม่ได้เล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ และคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจนิกก็จะนำไปตอบให้ใน อี พี ถัดไปของ Scary Top List ครับ สำหรับในวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ใน Scary Top List ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ